อิงฟ้าจะมีละครอีกไหม ผมก็ไม่รับให้น้องเพิ่มแล้ว เพราะอยากให้น้องพักบ้าง ยังไม่รับเล่นครับ เดี๋ยวมันเปรอะเกินไปฮะ สินค้าที่มันเฝือ มันเป็นสินค้าที่ไม่แพง
ณวัฒน์ออกมาไลฟ์สดตอบคำถามว่าอิงฟ้าวราหะ ซึ่งกำลังโด่งดังจากบางกอกคณิกา จะเล่นละครเรื่องอื่นอีกหรือไม่ เรียกได้ว่าฟังคำตอบแล้วถึงกับเป็นประเด็นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังสรุปเรื่องราวนี้กันเลยค่ะ กลายเป็นกระแสเมื่อณวัฒน์อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีประกวดมิสแกรนด์ออกมาตอบคำถามแฟนๆระหว่างการไลฟ์สดว่าอิงฟ้าวราหะ ที่กำลังโด่งดังกับบทบาทหญิงงามเมือง จากละครเรื่องบางกอกคณิกาว่าจะมีผลงานเรื่องอื่นอีกหรือไม่ ทางณวัฒน์ก็เผยว่า จากนี้อยากให้น้องพักบ้าง ไม่ได้ให้รับเล่นเพิ่ม เพราะเดี๋ยวจะเปรอะเกินไป โดยบอสใหญ่มิสแกรนด์ย้ำว่าการสร้างศิลปินนั้นจะต้องดูว่าสร้างแบบไหน ถ้ารับเล่นละครอย่างเดียวจะได้เงินน้อย เจ้าตัวได้ย้อนถามแฟนๆว่าไม่สงสารอิงฟ้าบ้างหรือ ดังนั้นการวางแผนเติบโตจะต้องดูให้ดี จะรับเล่นเรื่อยๆ เล่นตามกระแส หากละครออกใกล้กันมาก กระแสก็จะตกไป นั่นทำให้เรตติ้งนักแสดงหวั่นไหว และถูกเปรียบเทียบกับเรื่องแรกที่เล่น และจะไม่มีวันทำได้ดีกว่าเรื่องแรกอย่างแน่นอน ซึ่งก็อย่าไปให้ถึงจุดนั้นเลย ทางตัวอิงฟ้านั้น ละครเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ มีหลายช่องติดต่อมาเป็นจำนวนมากด้วย นอกจากนี้การที่อิงฟ้าได้เล่นละครก็ขอให้แฟนๆอย่าไปตื่นเต้น ให้นานๆเล่นทีน่าจะพอแล้ว เอาพองาม หากแสดงเยอะไป เวลากระแสตกจากการรับเรื่องที่สองจะเกิดขึ้นทันที เกิดการชินชาดังนั้นหากอิงฟ้ามีละครต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สภาพจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้จะต้องอยู่ในการวางแผนตลาด ทางณวัฒน์ย้ำว่าเจ้าตัวมีประสบการณ์ในวงการนี้ เห็นความผิดพลาดไม่ยัด และจะเอาทุกอย่างมาเป็นบทเรียน เพราะโอกาสในวงการบันเทิงเป็นเรื่องแปลก โดยเจ้าตัวได้ยกตัวอย่างนางเอกบางคน ละครออนตลอดทุกเดือน แต่ไม่มีอีเวนต์ หรือได้เป็นพรีเซนเตอร์สักชิ้นเลย ดังนั้นสินค้าที่มันเฟ้อ มันเป็นสินค้าที่ไม่แพง แน่นอนว่าแนวคิดแบบนี้ก็ทำให้เกิดการถกเถียงสนั่นโลกออนไลน์ ซึ่งก็ต้องติดตามดูว่ากระแสของเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหน ส่วนการแสดงของอิงฟ้าในเรื่องบางกอกคณิกา ก็ยังอยู่ช่วงติดลมบน เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก เรียกได้ว่างานนี้ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะลงเอยที่อย่างไร ถึงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าประเด็นร้อนจะไปลงเอยที่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปฟังคลิปของบอสณวัฒน์กันเลยค่ะ
อิงฟ้าจะมีละครอีกไหม ผมก็ไม่รับให้น้องเพิ่มแล้ว เพราะอยากให้น้องพักบ้าง ยังไม่รับเล่นครับ ตอนนี้ยังไม่รับเล่นครับ เดี๋ยวมันเปรอะเกินไปฮะ การสร้างศิลปินมันต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันจะสร้างแบบไหน ถ้าสร้างแบบเนี้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นดารานักแสดงอย่างเดียวตายแน่ คุณรู้ไหมว่าการเป็นนักแสดงนี่ได้เงินน้อยมาก ไม่สงสารพี่ฟ้าเหรอ นะ เพราะฉะนั้นเวลาวางแผนการเติบโตมันต้องวางแผนให้ดีด้วย นะฮะไม่ใช่แบบไป พอแบบเล่นหนังละครเล่นละครปั๊บมีกระแสจะเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกไม่ได้ คุณรู้ไหมว่า เวลามีกระแสหนึ่งเรื่องอะเรื่องต่อไปอะถ้าใกล้กันมากอะ กระแสจะ drop เพราะคนอะไปเชื่อเรื่องแรกอย่างเดียว และเมื่อนั้นน่ะทั้งคนเล่นและ และเรตติ้งมันจะทำให้ มันจะทำให้ หวั่นไหว และจะถูกเปรียบเทียบทันทีกับเรื่องแรก ต่อให้เล่นเท่ากันคนก็บอกว่าเล่นแย่กว่า สินค้าที่มันเฝือ มันเป็นสินค้าที่ไม่แพง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ